ดีปลาลุงเด้ออ๋อบักคำเอาเอายังมาแต่ไซนี่ไม่ทำเกิงห้อแครับอ๋อลุขี้นโอ้ดุงขี้นคันเราเอาอ่างปลาลุงแล้วมาใกล้ๆเลยนี่ทั้งอ้ายทั้งน้องคันเราอ่างปลาลุงหมดถื้อมาเลย สื่อเอียงแหละนี่นะสื่อในไดมันอยู่ข้างนี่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 มันอยู่เพื่อนผลสื่อสื่อเสือใหม่แล้วก็อยากเอามาอ่างปลาดุงวันนี้ซิมารีวิวเห็ดข้าวปุ้นอีกแล้ว กินดุกินดันแถวแม่ป้าเอ้ยแม่ป้าโมเห็นติแม่ควรไปนาแทนทีนี่ตำกระเทียมเนาะงามแล้วบอนี้นะเออ บางคำสิให้เอ่ยตัวใดสิปันให้เอ่ยตัวใดอ้าวซื้อมาจากโต๊ะสองสามสี่เอ๋ออ้วนตัวหนึง่งเออหองตัวนหวนึ่งไอ้หำตัวหนึ่งอยากอ่า งาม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 อันนี้เป็นกระปุนจักโลนี่ปั๊บฮาโลโเพื่อนเฮากระซามแล้วตัวนี้เหงือขกระปุนเนาะแม่เพื่อนป,ประตูเพื่อนเฮ็ดไว้เรียบร้อยเออเห็ดแม่กับลูก ประตูผิ่นจัดการ,รากระเด้งเอ,งอ,งอ้แม่ป้านี่เนาะ

ต้มป่นนะกลางมันอุคุยก็พักหนึ่งพกลักพักอยากูอําปลาทูละตามคนปลาทูชมมาพอดีสั่นแต่บวกให้กินข่าออมเคือบดเนี่ยอะไรหอมอมไปเคยมาไม่รู้สุกบทันชุกส้่ชุกเนี่ยใช่หลังใช่ที่เรา เป็นตาย่านนำหน้าครัปุณใครจะเกิดมา,กาเกิดอะไรกนันเรกระทวนลงกใส่กันลรือแค่นี้แล้วลูกพื้นเลยอืมปั่น้าไม่ให้กระวนแล้วมาแม่เ

ใช่ลุงใช่ลุงประหงเรามาหางหมอทาเขาตัแต่เข้าไปหน้าปากก่อนเพื่อไปเพิ่นไปแป๊บเดียวหนึ่งน่ะมันแปดเดือนไปนี่กลับมานึ่บนนงนงออกเลออกเลยกางกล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 างกากางกากลางางกลางกลางกางกาพกลางดลางกลางกลางอกลางกกลางกับงกลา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 งกงางกลาดลกบกากาลอกาา เ,เสียรถขีตีนู้นหัวนู้หรืดึงเสือบอกพ่อไปตีโหรดดึงเสือไหนั่นแหละมันจะมาจากผริตนันดึงช่งนั่นลงแล้วก็ให้เห็นทำคนบริมากเย่านั้นน้อลูกเดินเดียวแต่ที่ยังเห็นน้ำันเลยไรคนี้ไปับกระปไให้ผมดูนะหายไปพ่เถอเพื่อนมันคงมีบนน้องมันเต็มแล้วเอาไปจับหางกนทุกออกเุนใ่ยุบสามเลหหาง bạn <laughs> à, có cũng được, các của cứ lắc cả đéo, các bạn rồi thôi, thôi thôi, bỏ bỏ, khao, suy, thấy đấy tụm, phải thổi lung mỏo luôn คนไทยนะเป็นยังก่อขาเจ้าคือบโให้ปีนปลาถือบอกคุณกินปีนหมดและตามพอมงาม่ก็เขา,าบอก้บไฮโบไปีนปลามีแต่เอาทางกลางมันออกมันจะกินได้คือกันมันปีนแล้วมันเละเข้ากับบอยปีนมันบบมีขลามจักแนวดอกโยงว่วววงาปีนปลาอยู่ไทยนะคะบ,บ่อยปีนกินแล้วกินเลย ดึงกลางมันออกกินนี่แต่ดึงกลางทางกลางมันออกเขาเป็นยังมันก็ยังวะมีันเลี้ยวกระดาษกระดาษว่าเป็นยังเขาคือถือเขาบอกว่าถือเขาปะนี่ก็กำลังเสียสินปลาลุงถอกลุงเลยนะมาใส่ตองกลางเอาในลุงมันจะขึ้นมัน ตงไงยังใหม่วังนอ่ะโอ้ว่าน้กบ่ฮปนนู้นบินเลกไปใส่ใส่ข้งถดดีหอหน ชิมนี่เอาไม่ไฟสีุ่นี่ไมุ่่มากเลยมันไปอยากให้พุ่นมาเลยดิมาดินหกไมากินด้อมาเด้กินข้าวสิม่ป้าดยมาเด้อกินข้าวกันมาเด้อมาเด้อสีกินยูบูนบอกตัวไหนขลูกป้า น really ี่นี่นี่คลายนี่คายนี่อาคาดใชไท้ายหูวละจับตรงจับไฟยากระจังมาเห็ดเอาอาสิเปิดไฟให้อู้สีไันะแดงกี่สีกเขาจัเดือพี่น้องพร้อมเสือบแล้วได้บัานี่ินงุ้งไนึ่งเข่าบอยนี่น้าใครฉลุจะนี่เอาเข่ามา นี่เบียโจกเคยบนแล้วแหละไม่ยอเบี้เผามันแลวมันว่ากินทุกุนตกอนเป็ดื้อปลากินก้อยแก่เ่าแมาแล้ว่ขาวน้อยเดียวได้เออคนมาถวยถ่วยละสาวพันอนี่อ่ะนี่ยายได้เบอร์ซองจานเนพอลุง ซาปาลเออ,อเสืออีกเลยอ้ยอยากโซ่แต่เสือเอน่เอามือไงเด็กนี่นี่อ้อาใช่ข้องฮาบอ่นีิของกวนปกติชว์าบบมาไหมโมยาบอเอามาถวกนข้องใหรใหญ้ยเองกงูอ่าสากับคนเลยถวก,กันกีน ต้องกอมิสัญญาณเลยปต้องบเย่งลบโอ้บาษมบกามไปกัได้เสือใหม่กใ่ป้าไม่แต่ปักใหญ่ตุ้มตุยนั่งนั่งลูกนงโอ้ยไม่ได้พี่น้องเลยกลังนี่เห็นไหมพี่ดา บอกเจ้าของดีฮอนเออคุณเด็กนอาไห้อ้ยนะาเชินัโบยอยู่ตงนัเอาโ้่อมีใช่ยแเอดอกมรถเอาน้หัวขาโอ้โหเอาอะไหัวขาตีนกัออกโลควาด้วยนุคุข้ปุ้นนะระตักออกโรดข้าวปุ้นนะฮะ่อยทงชย่วบ้างโบบอ้ย แล้วไงปลาเป็นสายส่มั้งหอมเสิร์ฟได้ได้บบนี้กันเฮ้ยกินเดี๋ยวนี้บอกินเดียวนี้บอพลุงพ่อจกินปลอวะกินน้กันกินน้ำกันมวาสัมปาำจะคน

บกินบอลุงเอาเอาบวบเอานตักคำหงไงดูเสียดินะกินข้าวมาหกินกินไรไปห้าุมฟ้านโอ้ยโดยโดยโกินน้ำกันเดิปาลุงแ่นปาลลุงโดยเซนแซ่บ ดูเกินยังกับเป็นกะละมังใช้กระบอกไตทุกแช้ก้าวข้ามกระบอกไตอะไะ

ตื่นแล้วของีอบวก็ได้บวมไปหายงูงงคบนอนงูคบกับงูมาดูใจงูมาดูมาได้มากขนานั้นเทมาทำขยะเดี๋ยวให้สิเ็บเทนาจบไมนีด้คุณจีนทำอไรไดะ

cái <laughs> <laughs> nó một đơn cả thật thì được bạn đây đấy <laughs>